ได้กลิ่นแรงตั้งแต่ที่29พี่มันมาตั้งแต่9 โมงเช้าอ่ะกลิ่นมันมาแรงมากเลยก็ถามว่าจะมานั่งสูดทำไมเนี่ยถ้าเราเป็นลูกจ้างเราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องนั่งสูดเราทำไงได้อ่ะ
โอ้ยเต็มเลยอยู่ไม่ได้เลยแม่ค้าเนี่ยของก็สั่งมาแล้วแต่ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าเราต้องขายตุ๊จีนไงโอ้ยเหม็นมาก ต้องมาอยู่น้ำดำแบบว่า ทะเลเป็นสีดำเลยอะเนี่ยพอน้ำลงปุ๊บสายที่ว่าขาวๆนะเป็นคราบสีดำคอเนี่ยเขาบอกแสบหมดเลย
มันมาเป็นพืชแล้วมันก็มาเป็นก้อนเป็นพื้นทรายมันเป็นสีดำไปเลยอ่ะน่ากลัวมาก
คือกลิ่นมันแรงแรงแบบกลิ่นแบบไหนครับกลิ่น
แรงจนแบบเรารับไม่ได้มันจะอ้วกจะลาวเข้าคอเข้าจมูกไปหมดเลยอ่ะ จะขายได้ไหมเนี่ยเราก็เอะใจแล้วขายไม่ได้ขายไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีคนมากิน
แย่ค่ะไม่มีลูกค้าวันเสาร์ที่ว่าลงของไว้จะขายตรุษจีนใช่ไหมขายไม่ได้ค่ะแล้วก็เก็บของไปแช่ฟรีซ
ขายของไม่ได้เราก็ต้องนั่งรอลูกค้ามาถ้าลูกค้าไม่มาเราก็ต้องนั่งดู
อืม
นั่งรอไปตลอด
นักท่องเที่ยวเขาไม่มาเพราะว่าน้ำมันมันขึ้นก็กลัวแบบว่าหมาแล้วก็สูดอากาศพิษอะค่ะ
นักท่องเที่ยวไม่กล้ากินกลัวเราจะเอามาจากทะเลอันนี้ไง
อืม
อย่างนี้มาแบบนี้เราก็ไม่ได้เลยอย่างเราก็ได้แขกโต๊ะนึงอย่างนี้เราก็ได้แขกข้าว2 จาน 3 จานเนี้ยเราลงทุนไปเราก็ไม่ได้อะ
อืม
ถ้าหกน้ำมันไม่เข้าเยอะขนาดนี้ตอนนั้นมันไม่ได้ทั่วหาดแบบนี้นะ
อืมอืม
เขาเป็นแบบว่าเล็กๆปีเนี่ยมันน้ำมันมันทั่วแบบว่าขึ้นแบบว่าเป็นสีดำเลยอะตัวเลยอะ
อ่าอ่า โอเค
ฟ้า56จะพามาได้มาตั้งกี่ปีอะฟ้าถ้าแม่ลำพึงจะดีขึ้นแบบเนี้ยว่าประมาณ5-6 ปีอะพอจะดีขึ้นก็มาเป็นแบบนี้อีก
ครับ
หนนั้นมันยังไม่แบบนี้หนนั้นมันมาเป็นก้อนหนนี้มันมาแรงกว่าหนก่อนทีมันมาเป็นแบบก้อนๆมันไม่ได้มาเป็นน้ำแบบนี้แต่หนเนี้ยเขาว่าหนเนี้ยแรงมากกว่าหนที่แล้ว
อ่า คิดว่าผลกระทบครั้งเนี้ยจะอยู่ไปอีกนานไหมเราคิดว่า
นานเพราะว่าจะแก้ได้อะไรได้ก็นานนะพี่เพราะหนก่อนยังนานเพิ่งจะแก้ได้ไม่เท่าไหร่เอง มาเจอเหตุการณ์โควิดแล้วมาเจอน้ำมันอีกก็ไปอีกก่อนจะแก้หมดแต่มันอยู่กับตามซอกตามหินตามเกาะตามหินตามตัวหอยตามอะไรเงี้ยมันก็กินไม่ได้ไง เขาก็กลัวเขาก็แก้กันไม่ได้แก้ได้เพิ่งจะแก้จบไปได้เท่าไหร่เองแล้วก็มาเจอโควิดแล้วก็มาเจอน้ำมันเนี่ยรอบนี้อีกสุดไปเลยดีกว่าเนี่ย
อืม
ท้อก็ไม่ได้ท้อก็ต้องสู้ตัวเอง
ก็หาดแม่รำพึงก็เงียบจนชื่อหาดแม่รำพึงก็คือว่าเหมือนกันลำพึงไปเลยอ่ะพอจะดีคนก็ไม่มานั่นมาเจอหกขามาเจอแบบนี้อีก
อืม
ก็อยากได้เยียวยาแหละแต่อยากได้เยียวยาก็จริงแต่ส่วนมากอยากจะได้ฟื้นฟูให้กลับมาแบบเหมือนเดิมดีกว่า ให้ขายของได้เหมือนเดิมทุกอย่างดีกว่าจะได้ดีกว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันรักท่องเที่ยวอยากให้ท่องเที่ยวมากลับมาเที่ยวต่อ
อืมอืม
มาพูดดีกว่าว่าให้เราขายของได้คนจะกลับมาเที่ยวก็ไอ้อย่างนั้นแหละไอ้ตอนนั้นแหละที่เขามาพูดว่าเรา ของเรากินได้แล้วนะอะไรได้แล้วนะเที่ยวได้แล้วนะเล่นน้ำได้แล้วนะอะไรอย่างนี้
อืม
อยากให้มีนักท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิมอยากให้พวกพี่อะทำฟื้นฟูให้ไวๆ จะได้ให้กลับมาเหมือนเดิม